สวัสดีทุกคน คลิปนี้ป้านาจะมารีวิวเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกชนิดราคาห้าบาทนะคะ เนี่ยค่ะตามหน้าปกเลยนะคะ เหรียญ ชุดเหรียญค่ะ ชุดเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกห้าบาท วันนี้ป้านามีเล่มมานำเสนอด้วยกันสามเล่ม จะเป็นห้าบาททั้งหมดเลยนะคะ ชุดเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกห้าบาทนะคะ ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก ค่ะ อันนี้ก็ ชุดเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกห้าบาท บาป้านาเข้าใจว่า เล่มนี้เขาคงทำออกมาก่อนครั้งแรกนะคะ ตอนที่เหรียญยังออกไม่ครบใช่ไหมคะ เพราะเพราะเขามีแค่สิบเหรียญเท่านั้นเอง แล้วก็ทำสวยนะคะเนี่ยค่ะดูสิ สิบ สิบวาระค่ะสิบเหรียญ ก็จะมีวาระที่หนึ่งที่สองนะคะ ไม่ไม่ใช่สยามมินนะคะ เป็นวาระหมุนเวียนนะคะ เหรียญนี้นะคะ วาระที่หนึ่งนะคะ ที่สองที่เราเรียกกันเขาควาย ที่สามก็เป็นองค์พาที่สี่ ราชินีที่ห้าสมเด็จย่านะคะ ที่หก สร้างอนุสาวรีย์ พระราชสมภพ ฉลองกรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยปี อาหารโลกลูกเสือ ครบแล้วค่ะ ก็จะขาดสมเด็จย่านะคะ ไม่ไม่เอ่อไม่มีตั้งแต่สมเด็จย่าไป แสดงว่าชุดนี้เขาทำจบเมื่อปี ปีสองห้าเนาะ สุดท้ายน่าจะใช่นะคะ ปีสองห้า ปีลูกเสือโลกนะคะ แต่เหรียญลูกเสือนะคะอยู่นี่สวยมากนะคะ ก็ทำแพ็กเกจสวยค่ะ น่าเก็บสะสมมากเลยนะคะ หน้าปกก็ดูสินะ เป็นของกรมทำออกมานะคะ เอ่อกอง กองเครื่องราชอิสริยยศค่ะ กรมธนารักษ์นะคะ ส่วนอีกสองเล่ม ที่ขอนำเสนอเลยนะคะ สองเล่ม อันนี้จะเป็นจะคิดว่าครบนะคะ ครบ ครบของเหรียญ กระสาบที่ระลึกชนิดราคาห้าบาท ค่ะ จะมีด้วยกันทั้งหมดเอ่อสิบ สิบ สิบสี่หรือสิบห้า สิบ สิบสี่วาระค่ะ จะเป็นสิบสี่วาระเนี่ยค่ะ เหรียญไม่ผ่านใช้นะคะ เป็นสีรุ้งสวยจังเลยค่ะ สองเล่มนี้จะครบ นะคะ อันดับแรกคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่ห้าสิบพรรษา ห้าสิบพรรษานะคะ ที่สองคือซีเกม ที่สามขึ้นพระอู่ ซีเรส ย่า ค่ะ จะมีด้านด้านนี้จะมี ห้าเหรียญที่เห็นนะคะ แปดสิบสมเด็จย่านะคะ อ่ะส่วนมาหน้ากลางค่ะ เนี่ยค่ะเหรียญไม่ผ่านใช้เห็นไหมคะเขาเป็นสีรุ้งสวยจังเลยค่ะ พิธีพระบรมราชานุสาวรีย์ พิธีเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ร้อยปีแห่งวันพระราชสมภพ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะอันนี้ก็อาหารโลก ค่ะ ชื่อของเหรียญเขาก็จะมาอยู่ด้านหลังแล้วนะคะเนี่ยค่ะ แปด ต้องดูตรงนี้ อาหารโลก สมโภชกรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยปี นะคะมาดูได้เลย นี่ก็มีลูกเสือนะคะลูกเสือห้าบาทก็มีนะคะเนี่ยค่ะสิบนะคะลูกเสือห้าบาทนะคะอันนี้มีมีสมเด็จย่านี่ค่ะสมเด็จย่านะคะเป็นลูกเสือนี่ตัวติดสมเด็จย่าไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ นะคะแปดสิบสี่สมเด็จย่าแปดสิบสี่สมเด็จย่าสิบบาทนะคะตัวติดห้าบาทไม่ไม่ติดนะคะ สิบสอง พระนางเก้าเนี่ยมาเป็นเหรียญเล็กดูสิเนาะ อ๋อขาดเหรียญราชินีเนาะราชินีเหรียญเล็กไม่มี ไม่มีกาญจนาอ๋อขาดสองเหรียญ สะขาดสองเหรียญค่ะแสดงว่า อ่าเล่มนี้เขาทำจบไปเมื่อตอนช่วงปีก่อนที่จะเป็น ก่อนที่จะมีเหรียญ ห้ารอบพระราชินีนะคะเพราะว่าต่อจากจากเหรียญนี้ต่อไปก็จะเป็นห้ารอบราชินีและ ซีเกม ค่ะ ไม่มีนะคะขาดแค่ซีเกมกับห้ารอบพระราชินีแล้วก็กาญจนาใช่ไหมคะปี ใช่ถูกต้องเลยเขาจะจบปีสามหนึ่งค่ะนะคะห้ารอบราชินีเขาจะเป็นปีสามห้าแผงนี้เขาจะทำจบเมื่อปีสามหนึ่ง สองห้าสามหนึ่งสุดท้ายแล้วจะมีต่อจากนี้อีกสองสองวาระด้วยกันค่ะสะรวมกาญจนาด้วยก็เป็นสามนะคะเพราะว่าเหรียญ ที่ระลึกเขาจะมีทั้งหมดด้วยกันสิบแปดวาระนะคะห้าบาทแต่ส่วนเล่มนี้ก็จะมีแค่สิบสี่ สิบแปดนี่รวมรวม รวมสยามมินด้วยนะคะมีสยามมินนะคะ ห้ารอบราชินี ซีเกม กาญจนาค่ะที่ขาด แต่เป็นเหรียญเอยเป็นเป็นเล่มที่น่าเก็บมากเพราะเหรียญเขาอยู่ในเล่มแบบนี้เขาจะไม่ไม่ถูกกระทบกันเลยนะคะเขาจะอยู่อยู่แบบสภาพคงเดิมเลย เนี่ยวันนี้ก็มีลูกเสืออะไรให้ดูอีกเล่มหนึ่งเนาะเพราะเรามีสามเล่ม เล่มหนึ่งเล่มสองอันนี้เล่มสามเล่มนี้นะคะเขาจะ เขาชำรุดเอ่อเหมือนกับเล่มแรกเลยทุกอย่างเหมือนกันหมด ค่ะจบที่เดียวกัน อ๋ออันนี้มีราชินีค่ะทุกคน เออ นี่ค่ะมีราชินีแต่ไม่มีซีเกมเนาะ ค่ะซีเกม อ๋อ ค่ะ แผงนี้เขาจะชำรุดแต่เหรียญนี่เขาจะอยู่ในถุงพลาสติกเขาจะอยู่ในในในซองพลาสติกนะคะจะมีซีลเรียบร้อย อันนี้น่าจะคิดว่าน่าจะโดนน้ำแล้วก็เปิดมาแล้วมันขาดแต่ไม่เกี่ยวกับเหรียญค่ะเหรียญจะอยู่ในสภาพสมบูรณ์สมบูรณ์เลยดีเลยไม่ไม่ไม่มีผลกระทบอะไร เพียงแต่กระดาษที่ปิดหน้าเหรียญตรงนี้เขาขาดไป น้องก็บอก จะเอาไปแกะอ๋อนี่ไม่มีลูกเสือไม่ไม่มีลูกเสือค่ะทุกคน อันนี้จะขาด สยามินลูกเสือ สยามินลูกเสือซีเกมกาญจนาค่ะขาด นี่ขาดลูกเสือขาดสำคัญซะด้วย แผงนี้จะไม่แพงจะไม่กี่ร้อยบาท ค่ะ แต่ถ้าเป็นแผงที่มีลูกเสือ อันนี้หลักพัน นะคะเพราะเฉพาะสองสามเหรียญเนี้ย ก็เป็นพันแล้วเนาะแต่อันนี้ไม่มีลูกเสือแผงนี้จะไม่แพงค่ะไม่มีราคา มีเหมือนกันนะคะราคาแต่ราคาไม่สูงนะคะ เนี่ยค่ะ แผงเมื่อก่อนกรมเขา เขาจะออกมาในงานที่ระลึกต่างๆอันนี้ป้านาเข้าใจว่าน่าจะเป็นงานกาชาดค่ะเขาทำออกมาจำหน่าย เพราะส่วนมากนะคะ ช่วงช่วงมีงานกาชาดใช่ไหมคะทางกรมเขาก็จะมีบูธนะคะแล้วก็จะมีของที่ระลึกไปจำหน่ายไปร่วมงานกาชาดอันนี้น่าจะทำออกมาช่วงงานกาชาด เมื่อก่อนงานเมื่อก่อนงานกาชาดหลายท่านที่นักสะสมท่านก็คงจะจำได้ที่มีเพื่อนป้านาคนหนึ่งเขาก็เขาก็คุยอะเนาะเขาบอกไปเดินงานกาชาดไปเจอแผงปีสี่ศูนย์ แผงละร้อยห้าสิบบาทท่านหลายท่านคงจะได้ซื้อแผงละร้อยห้าสิบบาทนะคะ ร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบค่ะแผงปีสี่ศูนย์ร้อยห้าสิบบาทกองเต็มหมดเมื่อก่อนไม่มีใครสนใจหรอกค่ะไม่ค่อยมีคนเก็บ แล้วก็ไปแลกกันได้นะคะร้อยห้าสิบคนที่เดินไปเจอค่ะ มีเพื่อนเขาบอก กองขายเยอะเลยในในในบูธนะคะในบูธของกรมค่ะเขาบอกจะซื้อไปทำไมเยอะแยะเขาก็ซื้อไปแค่สองแผงสองแผงนี้ก็สมัยโน้นเนาะปีสี่ศูนย์ ปีสี่ศูนย์ปีช่วงกำลังมีปัญหาด้วยแหละช่วงนั้น เงินทองหายากตกงานโรงงานปิดกันเยอะอะไรประมาณนี้ค่ะ ซื้อไปสองแผงนี่ก็แย่แล้วเนาะใช้เงินเยอะ ค่ะ มานึกเสียดายตอนนี้โอ้โหรู้งี้เนาะเนี่ยอะไรก็คือแบบอย่างนี้แหละค่ะรู้งี้รู้งี้นะคะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเอ่อปนำมาแบ่งปันให้รับชมนะคะแผงเหรียญปีแผงเหรียญห้าบาทค่ะห้าบาทที่ระลึกนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการสะสมค่ะสวัสดีค่ะ